จะถามตอบนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ จะพูดอย่างไรดี มาฟังกันนะครับ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ What's the weather like today? What's the weather like today? นะครับ What's the weather like today? ก็คือวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าวันนี้อากาศหนาวมากๆนะครับ ซึ่งจริงแล้วก็ยังไม่หนาวเลยนะครับ หนาวมากๆเราตอบว่า It's freezing. It's freezing นะครับ หรือว่าอากาศเย็นธรรมดาแล้วก็ตอบว่า It's cold. It's cold นะครับ ก็คือเย็นธรรมดานะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนนะครับ เราก็จะตอบว่า It's boiling hot. It's boiling hot นะครับ ก็คือร้อนมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ตามต่างจังหวัดอาจจะมีลมแรงนะครับ ถ้ามีลมแรงก็จะพูดว่า It's windy. It's windy นะครับ It's windy คือมีลมแรงนะครับ เก่งภาษาอังกฤษครับเพื่อนๆด้วยหนังสือ Conver พูดมัน หนึ่งพัน ประโยคนะครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ